ตัวอย่างหนัง Tron
Ares จะเป็นยังไงไปชมกันครับ
ไปครับ
อ๋อนี่ เหมือนโลกแห่งความจริงเลยนะ
เออก็โลกเราอ่ะ
รอ
อ้าว มัน
ปกติมันจะอยู่แต่ในอีกมิติหนึ่งเนาะ
อยู่ในเกมเอออยู่ในเกมอยู่ในนี่
โอ้โหแบบ
โอ้เฮียเผา
ว้าว
เฮียผ่ารถตำรวจไปครึ่งเลย
ผ่าครึ่งอีกแล้ว
เฮ้ยมันหลุดออกมาเหรอวะ
ไม่ใช่หลุดมันตั้งใจเว้ย
ไม่เมื่อก่อนมันอยู่ในโลกอีกด้านหนึ่ง
ผมจำได้มันเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่มันอยู่ในโลก
หนังเมื่อนานแล้วนะ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
มันอยู่ในโลกอีกด้านนะโลกของเกมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
แต่นี้เป็นสีแดงเลยอ่ะ
เออมันหลุดออกมาด้านนอกอ่ะ มา
ยานอวกาศนี่ว่ะ นี่ไงสองโลก
อืม
เป็นไซไฟที่แบบว่า
เมื่อก่อนดังนะ
เออ
ดังมาก
โอ้โห รถแบบบินขึ้นมอไซค์ที่บินขึ้นไปในอวกาศ ได้หรือเปล่า
เปิดสงครามกันเหรอกับโลกมนุษย์เหรอ
เฮ้ยไอ้นี่มัน
อันนั้นดิไอ้ที่เล่นเป็นอะไรนะเป็นแวมไพร์อะอะไรนะอะไรนะ
เออ อีมอร์เบียสเลยป่ะ
เออมอร์เบียสอะ
เออ โอ้โห
ตัวอย่างสั้น
โอ้โหตุลานี่แค่ teaser เฉยยังไม่ได้แบบว่า
ๆตัวอย่างสั้น
เนี่ยเมื่อก่อนมันจะสีฟ้าหน่อยเนาะ
ๆใช่มันบอกเป็นสีฟ้าไงมันอยู่ในโลกของเกมมั้งหรือไม่ก็อะไรอีกมิติหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
โอ้นี้สีแดงว่ะโหดว่ะ เออ
ผมก็จำไม่ได้หนังมานานละ
นะแต่ผมว่าแบบ
เออ
รายละเอียดต่างๆเนี่ยน่าจะมีทยอยมาเพราะว่าหนังเข้าตุลา
อืมใช่
นี่คือเขาปล่อย teaser ออกมาให้ดูก่อน
สั้นๆตัวสั้น
ว่าแบบกลับมาแล้วนะ
เออ
แต่เห็นแบบว่าโอ้โหมันวิ่งโฉบเฉี่ยวบนถนน
Tron ใช่มันเป็น เหมือนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วมันพอมันเปิดพลังเป็นเส้นได้เว้ยใครมาชนแม่งก็พัง
เออ เมื่อก่อนมันจะมีไอ้แบบตัวปลาอะไรด้วยอ่ะเหมือนเป็นเกมที่เขาแข่งขันกันอ่ะ
รถมาชนก็พังรถ ตัดได้ เออมันเป็น ใช่มันเป็นเกม
เอ อ
ของในเมืองอยู่เมืองเมืองในอนาคต
แล้วแบบเหมือนตัวแตกเลยอ่ะ
อืม
ปึ้งฟิงแตกเป็นผลึกอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ เป็นเหมือนกงจักรอะเรียงอะไร
เออ
เนี่ย
เออเคยดูอยู่ใช่ไหม
เออเคยดูผมเคยดู
เออผมก็ว่าคุ้นๆแต่อันนั้นอ่ะมันจะเน้นไปทางโทนสีแบบสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
เออ มันมีหลายสีตอนนั้นมีสีฟ้าสี
สีแดงนั่นแหละ
แดงก็มีมั้ง
เออสีแดงแต่อันนี้คือแบบว่าโทนหนังมันแบบดู
เออ
dark
อืม
เออดู dark มากเนาะก็เดี๋ยวต้องรอ
ใช่ ต้องรอ
ติดตามชมเออ
teaser ตัวหน้าดีกว่าตัว ยาวๆหน่อย
ใช่
เออ
ว่า Tron Ares เนี่ยจะมี สิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง
อืมใช่ครับ
นะต้องรอติดตามชมแบบตัวเต็มอะไรเงี้ย15 ปีเลยวะ
โคตรนาน นานมากหนังปี2000กว่านี่มั้ง
<laughs> เด็กรุ่นใหม่จะรู้ไหมเนี่ย
เออปี 2000 เนาะ
ว่าเคยมีหนังออกมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ก็รอติดตามชมครับผม Tron ฉบับใหม่ล่าสุด ในปีนี้
ครับ